ความสุขเมื่อเจอพรมของหนู โอ้ย ลูกเอ๋ย ไม่ได้มา2 ปีกว่า โอ้ย เห็นลูกมีความสุขนะ แม่ก็มีความสุขนอนลงไป โอ้ เมื่อกี้ยังถ่ายไม่ทัน เอาหน้าไถกับพรม ลักกี้ นี่แหละเหตุผลที่อยากจะพาลูกมา เขาตาฝ้าฟางแล้วค่ะ ตาเขาฝ้าฟางแล้ว เขาแก่มากแล้ว เราก็อยากให้เขามีความสุขเนาะ นี่ค่ะ มาถึงบ้านพัทยาแล้วนะคะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ กับการเดินทางที่ยาวนาน <laughs> หลายบ้านเหลือเกิน นี่ค่ะ มาถึงบ้านพัทยาแล้ว แล้วก็อยู่คนเดียวก็ได้นะเนี่ย พูดถึงเนี่ย ถึงไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนอยู่กับหมา2ตัวเนี่ย คนกับหมาใน2ตัวจะอยู่ด้วยกันก็ได้เลยนะคะ หลังนี้ชอบมาก เพราะว่าพี่กรินคนออกแบบตกแต่งเพิ่มเติมเองหมดเลยนะคะ อันเนี้ย หลังคาก็โปร่งนะคะ โอ้ยนะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สระว่ายน้ำด้วย นี่ก็ทุบผนังตรงนี้จะเป็นผนังปูนเมื่อก่อนกรินก็ให้ช่างเขาทุบออกแล้วก็เอากระจกมาติดแทน แล้วก็จะได้มองเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ทำคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกก็จะทำให้ดูแค่ลูกสาวเขามีความสุข เขาเอาหน้าไถพรมตัวนี้เขาหยุดไถละ คนสวย ตาเขามองไม่เห็นแล้วนะคะ คือตาเขาฝ้าฟางหมดแล้ว เดินชนนู่นชนนี้แล้วน่าสงสารมากเลย บ้านคือวิมานของเรานะคะ บ้านคือวิมานของเราจริงไหมคะ คนเราถ้าเราไม่มีภาระอะไรมากมายที่จะหน่วงเหนี่ยวเราให้ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ เรามีที่ไหนสักที่หนึ่งที่เราชอบไม่ต้องใหญ่โตหรูหรา เล็กๆกระทัดรัด แล้วก็มีบรรยากาศอะไรที่เราชอบนะคะ ในความฝันของเรา แล้วเราทำได้แล้วมันสำเร็จมันคือความสุขอย่างหนึ่งเนาะของมนุษย์เรา แต่ทำไมตัวข้าพเจ้าเองนี้ทำไมถึงได้มีแต่เรื่องทุกข์ ทั้งๆที่มีที่ให้อยู่ ตั้งไม่รู้กี่ที่ ที่จะสร้างสรรค์หาความสุขสบายๆชิลๆตามอัตภาพของเรา แต่ทำไมถึงได้กลายเป็นคนอมทุกข์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อธิบายยากมากเลยนะคะ แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เวรกรรมอะไรของตัวเอง บาปกรรมอะไรของตัวเอง ทำไมถึงอยู่ในบ่วงแห่งความทุกข์ ทั้งๆที่เรามีทุกอย่าง หลายคนเขาอยากมีแบบที่เรามี เรามี แต่เรากลับมีแต่เรื่องทุกข์ เพราะอะไร หมอกรินอันล็อกจะต้องวินิจวิเคราะห์ตัวเองแล้วนะ พิจารณาตัวเองแล้วนะ เนาะ ว่าอะไร พอได้กลับมาที่บ้านพัทยาหลังนี้ กลับเกิดความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย โลกใบนี้ของเรามันยังมีอะไรที่สวยงามรอเราอยู่ ทำไมเราถึงได้หมกมุ่นตรงนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา นี่แหละ คือหลักของ เลขศาสตร์ของพี่กริน ตัวพี่กรินเองมีเลขศาสตร์ที่ชื่อและนามสกุล ล่าสุดที่เปลี่ยนนี้ มันเป็นเลขศาสตร์ของนักธรรม ค่ะ เป็นนักบวช เป็นเลข59นะคะ มันจะไม่มีความสดชื่นกับสิ่งใดที่เรามีอยู่ในรอบตัว แต่เรากลับกลายเป็นเอาเรื่องทุกข์ เข้ามาสุมแทน เหมือนกับไปทุกข์ร้อนในเรื่องของคนอื่น คนอื่นนะคะ ที่ทำให้เราทุกข์ ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรต้องทุกข์เลย เพราะเราห่วงไงคะ เราห่วงคนนั้น เราห่วงคนนี้ เราห่วงบริวาร ห่วงคนรอบตัวเรา แล้วหนักเข้าก็ไปห่วง เห็นไหมเหมือนที่พี่กรินออกมาทำเนี่ย ไปห่วงเรื่องของ ชาวบ้านค่ะ ที่เราเห็น ข่าวเขาเราก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องของคนอื่นเขา นี่แหละคือตัวตนที่ว่าเลข59เนี่ย มันก็มีข้อดีและข้อเสียเนาะ นั่นแหละพี่กรินได้ทำคลิปอันนี้ขึ้นมาก็ ขอโทษนะคะ อาจจะไอ้นี่นิดหน่อยไม่ถนัดไม่เก่งไม่รู้เรื่องการทำคลิปก็ถ่ายๆแล้วก็บ่นๆไปนะคะ ก็ด้วยเรื่องที่ว่า ตัวเลขของเราเนี่ยค่ะ มันทำให้เราแบบเหมือนกับต้องได้มา มีบ่วงทุกข์ ค่ะ มีบ่วงทุกข์กับเรื่องราวของชาวบ้านนะคะ อันนี้ตรงครัวก็รกนิดนึงเพราะเมื่อกี้ขนของออกมาจากรถนะคะเพิ่งมาถึงขนไปกองๆไว้น้องเขาก็รีบไปซื้อข้าวต้ม เพราะก็หิวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ น่าจะ 2 ทุ่มกว่าหรือยังไงแล้วนะคะ ไม่ได้ดูเวลาซะด้วย ค่ะ นั่นแหละ ดูเด็กพี่กรินก็ ห้องนี้ก็ทำเองทุบจากโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้ มันโรงจอดรถไอ้ที่จอดรถมันจะลึกลงไป มันจะเตี้ยลงไป ลึกไปเหมือนเมื่อกี้พื้นที่อยู่ข้างหน้านะคะ แต่ก็ให้ช่างยกขึ้นมาเลยค่ะ ให้มันพื้นเสมอกันกับ ตรงนี้นะคะ ตรงที่รับแขกตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นห้องของมันอีกห้องหนึ่ง จัดสรรด้วยตัวเองเลย <laughs> นะ พี่กรินอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นเองว่า ตัวพี่กรินทำไมถึงทุกข์ ทุกข์ทำไมทุกข์กับคนอื่นนะคะ ทุกข์กับ บริวารของตัวเองที่ เหมือนเราห่วงเขา แต่เขาไม่ห่วงเรา เราเองก็ทุกข์ ค่ะ แล้วเขาหักหลังเรา เขาทำอะไรที่แบบไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ต่อเราอย่างเงี้ย เราก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ย แทนที่โหแบบ อะไรที่มันทำให้ทุกข์เราก็ตัดออกก็ได้ใช่ไหม แต่ทำไมตัดไม่ได้ ในเมื่อเรามีนั่นแหละอาจจะเป็นที่เรื่องของ คนเกิดวันอาทิตย์ทำคุณคนไม่ขึ้นเมื่อทำแล้วก็จะถูกแบบเหมือนโยนไฟเขาเรียกเหมือนไฟตกน้ำเนาะ แต่ก็มีดีตรงที่ว่าเราจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะเพราะเรามีจิตใจที่เมตตาต่อผู้อื่นเนาะอันนี้เป็น คลิปแค่มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า นั่นแหละค่ะ มันความสุขอะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะที่จะไขว่คว้าหาในเรื่องราวที่อยู่ใกล้ๆตัวเราแต่พี่กลิ่นกับมองข้ามหมดเลยค่ะไปจุกไปเจ้าอยู่ที่บ้านตรงนู้น อยู่ในกระท่อมที่รีสอร์ทอะ ทั้งที่ตัวเองก็มีบ้านทั้งบ้านเขาใหญ่มีบ้านพัทยานะคะและบ้านกทมด้วย ก็กลับมาดูแลปรากฏทำให้รู้สึกว่าพอเรากลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรายังมีอะไรที่รอเราอยู่ที่ดีๆแล้วทำไมเราต้องไปทุกข์ทรมานอะไรอยู่2 ปีกว่า ค่ะที่รีสอร์ทตรงนั้นที่ไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะมีแต่จ่ายกับจ่ายเพราะอะไรเหตุผลก็คือบ่วงทุกข์อีกแหละก็คือแมวที่เรารัก เราเลี้ยงเขาแล้วเราไม่อยากทิ้งเขาเขาติดคน ก็เลยไปไหนไม่ได้ นี่แหละคือวิบากกรรมของคนเรานะจริงมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะเป็นบ่วงอย่างหนึ่งเนาะชีวิตคนเราเนาะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆว่ามาถึงบ้านพัทยาแล้วก็เลยทำคลิปเล็กๆสั้นๆนะคะเพื่อนๆดูถึง ชีวิตจิตใจที่มันรู้สึกอะไรขึ้นมานะคะเป็นการแชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะมองหาความสุขที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามันจะมีอยู่เสมอนะคะถ้าเราไม่มองข้ามมันสวัสดีค่ะ